วยมากกว่าดิน
ทำงาน ขายผักแบบนี้แต่ละวันเรามีเงินเก็บไหมยายหรือว่าไม่เหลือเลย ซื้อข้าวกับข้าวก็หมดแล้ว
คือเรื่องขับเขา บางทีคือมาใช้กระต้ามา บางทีลูกหลานเขาไปกินหมด
อืม
ยายไม่ได้กินก็มี
อืม
ยายต้องไปซื้อใหม่แล้วใครลูกมันก็มาต้มข้าวเขา แค่นั้น
แล้วยายเคยไหมที่แบบว่าเราวันเนี้ยเราไม่มีกินเลย แล้วเงินเรามีไม่พอซื้อกับข้าวเหลืออยู่แค่สิบบาททั้งเนื้อทั้งตัวค่ะ
ไปขึ้นเขา
ไปเซ็น เขาให้เซ็น
เขาไปขึ้น
อืม เราก็ไปจ่ายเขาตอนที่เราได้ได้ของขายของ บ่อยไหม
บอกเขาบ่อยเขาเอางานเขาขึ้นเขาคือ
อืม คือบางทีเราก็มียืมหยิบยืมแล้วก็คือไม่ได้ยืมไปเซ็นตามร้านค้าเอาเขาก็ให้ เอาเรามีข้าวแล้วกับข้าวอะยาย
จ้ะ
กับข้าวล่ะ
เขาก็เมื่อนะบางครั้งก็ ปลาทูเค็ม ตัวนึง
อย่างเดียวตัวเดียว
ก็เดี๋ยวก็กินไม่หมด
กินกี่คนเนี่ยตัวเดียวปลาทูเค็ม
กินพ่อเพื่อ เขาเขาคือกินของเขา
กินสามคน
จ้ะ โดด
กินไม่หมดเหรอ
จ้ะ กินไม่หมด
กินประหยัดมากเลยอะ ทำไมกินกันน้อยมากเลยอะ
จ้ะ ผู้ชายว่า
มีไหมอะที่แบบว่า เราไม่มีข้าวติดบ้านเลยหมดเลยอะวันเนี้ย บางทีไปเซ็นเขาแล้ว เหมือนเราเกรงใจเขาเพราะเราไปเซ็นมาแล้วแล้วเรายังไม่ได้จ่ายเขาเราไม่กล้าที่จะไปเซ็นนะคะ
กลาง
อืม
เขามาให้ กลางเขาขายลูก ฉันไปขายพาลูกก็ขายฟักทองเขาจอดรถขายฟักทอง เขาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป เขาก็ไปจอด เขาถามฉันว่าที่บ้านอดข้าวไหม โอ้ก็ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอาจารย์เนาะ
อืม
นี่ก็ เดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ เขามาให้สองถัง สามถังก็เงินเจ็ดร้อยบาท แล้วก็มีปลาผง แล้วก็ มีปลาทู แล้วก็มี พริกผง เขาชื่อพริกผงเนี่ยเขาต้องเลือกหาซื้อบอลที่ดีนะ ไม่ผิดเนี่ย เขา วันหนึ่งเอามา ห้าถุง ไปลูกทั้งหมดทั้งนับดูนี่นะ แต่ถังใหญ่เลยยี่สิบถังอาการพวกนี้
ก็คือยายไม่ค่อยจะอดสักเท่าไหร่ ตอนที่บ้านเป็นกระต๊อบเราไม่มีกินเลยมีไหมวันนี้ไม่ได้กินข้าวกันเลย
ก็ จ้ะ จ้ะ
มีไหมคะ
อืม อืม
คือสามสามคนพ่อแม่ลูกคืออดวันนั้น
จ้ะ
ไม่มีกินเลย
จ้ะ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ คือก็นอนให้มันหลับไป ลืมหิว
จ้ะ
หรือไม่กินอะไรเลยเพราะไม่มี
อือ จ้ะ ได้ก็คนอื่นถึงก็เอา
ยายทำยังไงอะคะวันนั้นอะสมมติวันเนี้ยไม่มีอะไรกินเลยตังค์ก็ไม่มีเลยขายผักไม่ได้
แกงข้าวมาคือผัก คือผักมาข้าวผักผักข้าว ก็ขายผัก ปลาขวดหนึ่งก็ได้หลายวัน ที่ ที่ป้าอร่อยมา ก่อนพระขาว ยายไม่อยากเขากินของดิบเนาะ เพราะเขาเป็นพยาธิ เขาก็มา ซับซับแล้วเขาก็ คนเขาพริกผง เอาผักมากินแค่นั้นเขาก็อยู่ได้ มาเอ้ยบ่มีอะไรกินหรอกเขาไม่เคยว่า ถ้าเขาอยากใครไปก็ซื้อมาเขาลูกสี่บาท ถ้าต้มไข่ไก่อย่างนี้ก็ ไอ้นี่ลูกนึงตายลูกนึงไข่ลูกนึง แบ่งกันกิน ข้างเขาลูกสะใภ้เขา โอ้ยเรื่องหลายที่ตายสูก็ซื้อกับเขามากินกันก็ได้ เขาก็ซื้อมาไป
แล้วอย่างนี้เวลาพี่เปรี้ยไปขายก็เป็นที่รักของคนในชุมชนหมดเลยสิ
จ้ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเห็นคนเรียกเขาตลอดเลยแซวเขาหยอกกัน
จ้ะ
อ๋อพริกก็มีนี่ ถุงละสิบบาทเออ สิบบาท
โอ้ย ไม่ได้แล้วอายเขา
เอาเปียเปีย
ตรงนี้
เปีย
เอาเอาพาเลยนะ
เอาเบอร์โทร
โทรได้แล้วก็โทรได้ โทรหาผัวให้ อยาก อยาก
เฉยเลย
เขาเคยบ่นให้ฟังไหมว่าไม่อยากขายแล้วเหนื่อยไม่อยากมาเดิน
บ่ไม่เคยบ่น
ไม่เคย แต่เราสงสารเขา
ว่าไง จ้ะ ถ้าไงสี่วันห้าวันก็ไปที่หนึ่ง วางพื้นใหม่
ทำไมยายต้องขายอะของ
เคยไปอะก็มันก็อยู่บ่ได้ก็อยากไป
อืมคนเคยไป
จ้ะ
พี่พร พี่พร ไปเปอยู่ไหน ไปเปอยู่ไหน ไปเปไปอยู่บ้านหรอก
จ้าจ้า
ตะแป้น ตะแป้น ตะแป้น
เออรวมกิโลคนกัน
รวมเลยครับ
อันนี้ขวดคิดรวมเขา อันนี้สิบสอง สิบสองจุดเออ เจ็ดโล
อ่าเจ็ดโล
เจ็ดโลเบี้ยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก
บ่เหนื่อยหรอก
เอาเงินไปให้ใคร ว่าเอาไว้ให้แม่
เอาไว้ให้แม่
เจ็ด บวก เจ็ดอีก บวกหกอีก ห้าสิบสามบาทเปี้ยห้าสิบสามบาทห้าห้าอ้าวเอออ้าว อ้าว อีกห้าบาท ทอนมา
ไปอะไร บอกว่าไปถอน
ทอนมา
มันมี
เออ
ครบไหม
ครบแล้วกินห้าห้า เอาบินยังล่ะ เออ
เขาอยู่ตอนนั้นมันเป็นกระต๊อบอะกระต๊อบอย่างว่าใช้ไอ้ยักยักแฝกอะ มุงอย่างนั้นอะสมัยสมัยก่อนสามสิบกว่าปีอะแล้วทางมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้ ทางมันจะเป็นทางลูกรังเข้าไปลำบากหน่อยถ้าถามว่าลำบากมากก็ถ้าในสายตาที่เราเห็นลำบาก ก็ส่วนมากที่เห็น ที่เขา เปี้ยเนี่ยเข็นรถแม่ขายแม่เนี่ยคือก็จะเข็นมาขายผักขายอะไรตามหมู่บ้านเนี่ย ที่เห็นเขาประจำเลยนะเห็นเขา พอเราผ่านมาอบตไกลว่ะซื้อผักน้อยอย่างเงี้ย เราก็ไปช่วยซื้ออย่างเงี้ย เวลาเข็นรถแม่ไปก็ ร้องเพลงไปด้วย พี่ร้องเพลงไปด้วยร้องไปสนุกสนานนะบางทีเขาจะไปตั้งแต่ สองสามโมงเช้าบางทีก็กลับมามืดอีกทีนึงเงี้ยเข็นกลับมา บางทีไปเจอที่หนองสลายตลาดไฟแดงอ่ะ ก็เคยถามอยู่ว่าเปี้ยเป็นไงเข็นแม่ไปนู่นไปนี่เขาบอกว่าสนุกดี เขาบอกว่าสนุกดี ทีเป็นไข้ก็ เข็นแม่มา หาซื้อของซื้ออะไร ดีก็เด็กบางคนเยอะ เด็กบางคนบางทีตื่นมาแต่งตัวไปกลับมาตอนเย็นมากินข้าวแต่นี้ตื่นมาแทบจะทำภารกิจในบ้านเนี่ย ทุกอย่างได้เลย
เปี้ยเป็นคนกตัญญูต่อแม่ ไปไหนก็จะเข็น ไม่ให้แม่เหนื่อย ช่วยแม่ทุกอย่างอ่ะ แล้วก็ คือไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆอ่ะ ถึงเขาจะไม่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 สมบูรณ์แบบเนาะแต่เขาก็เป็นคนขยัน คือเห็นบางคนอ่ะ ครบ ขยะไอแบบสมบูรณ์กว่าเขา แต่ว่านั่งกินนอนกินคือไม่ทำอะไร แต่เขาอ่ะ เหมือนแบบว่า เป็นเด็กคนกตัญญูอ่ะ คือเขาไม่ครบ แต่เขาก็ช่วยแม่เขาทุกอย่าง แม้กระทั่ง ไปตลาด ประทับใจเปี้ยมากแหละเพราะว่าขนาดวันเรามีกิจกรรมอะไรในหมู่บ้านเขาจะมาทุกรอบเลยนะถึงเขาไม่เต็มอ่ะถ้าประกาศเสียงตามสายปุ๊บเขารู้เขาจะเข็นจะเกิดมาเลยเข็นแม่เขาอ่ะ จะมารับฟังข่าวสารตรงศาลาตรงหมู่บ้านเราอ่ะ แล้ววันทุกวันที่สองก็จะเข็นแม่มารับเบี้ยยังชีพ
ก็ส่วนมากก็จะ ไปหาผักบุ้งเนาะขายแล้วก็เก็บขยะ กับแม่เขาสองคน ประจำเข็นแม่ประจำเขาบอกเขารักแม่เขาไม่เดินเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> ก็คือว่าไม่ให้แม่เขาเดินอ่ะเขาเข็นตลอดช่วยแม่หาเงินได้เท่าไหร่ก็ให้แม่หมด นอกจากว่าอยากกินน้ำส้มก็มาซื้อ ขวดละห้าบาทไม่เอาเยอะ ที่ประทับใจใช่ไหมก็คือว่าเออ ก็ดีกับคนที่มันเต็มหน่อยเนาะไอ้คนอย่างนี้โอ้ทำไมรักแม่จัง คือว่าเป็นคนทำมาหากินช่วยนะ ถ้าไม่มีเขาจะกินกันยังไงอยู่กันยังไงสองแม่ลูกกันเนาะ